สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ เป็นบรรยากาศการตัดหญ้าแพงโกล่าให้น้องวัวค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาดูแปลงหญ้าแพงโกล่านะคะ อายุ เจ็ดเดือนค่ะ นี่นะคะ ก็มีหญ้าธรรมชาติปนด้วยนะคะ ก็ยังไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาดูเพราะว่า อ่าอยากจะให้เห็นถึง ความพิเศษนะคะ ของหญ้าแพงโกล่านั่นก็คือ ทนน้ำขังค่ะพี่น้อง เป็นหญ้าที่ทนน้ำขังได้ดีนะคะ นี่ค่ะแพงโกล่าก็มีหญ้าธรรมชาติปนอยู่นิดหน่อยนะคะ ค่ะพี่น้องงามๆเลยค่ะ แปลงนี้ปลูกที่แปลงนานะคะ ปลูกที่แปลงนาค่ะ น้ำขังไม่ตายนะคะ อ่า จากที่ปลูกหญ้ามาทั้งหมดเก้าชนิดนะคะ ตามที่เก๋ได้เคยอัปเดตให้พี่น้องไป ก็ปรากฏว่า ไม่มีตัวไหนทนน้ำขังได้เลยนะคะ แต่เจ้าตัวแพงโกล่านี้ โอเคค่ะพี่น้อง น้ำขังรอดนะคะ ให้ผลผลิตของ ให้ผลผลิต ให้เราได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังตัดนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวจะพาดูค่ะว่ามีหญ้าอะไรบ้างที่เก๋ อ่าปลูกแล้วโดนน้ำขังตายบ้างนะคะ ตรงบริเวณโซนด้านข้างตรงนี้นะคะ คือเก๋จะแบ่งครึ่ง ครึ่งนั้นจะเป็นแพงโกล่า ครึ่งนี้เก๋ปลูก เนเปียนรกจักรพรรดิค่ะ นั่นก็คือ พี่น้องจะเห็นยกล่องตรงนี้นะคะ เป็นยก ยกขึ้นเพื่อปลูกนะคะ ขนาดทำร่องสูงแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ไม่รอดค่ะพี่น้อง นรกจักรพรรดิตายเรียบนะคะ อันนี้คือเป็นพื้นที่นรกจักรพรรดิค่ะ ตายเรียบค่ะ เหลือแต่หญ้าธรรมชาติค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วฝั่งทางโน้นก็จะเป็นกินนีค่ะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นหญ้ากินนี บอมบาซ่าค่ะ ปลูกในแปลงนาเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ตัดให้น้องวัวไปแล้วเมื่อเช้า พี่น้องดูค่ะ ไซส์เล็กมากนะคะ คือไม่ตายแต่ว่าให้ผลผลิตน้อยค่ะ เคยเอาให้พี่น้องดูไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ว่าเขาไม่ค่อยทนน้ำขังเท่าไหร่นะคะ นี่ขนาดต้นแค่นี้นะคะ ตัดไปแล้วนี่ เห็นชัดเจนเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซึ่งเทียบกันหลายๆอ่า อย่างนะคะ อย่างเช่นหญ้าหวานหญ้าหวานนี่ก็จะอยู่บนข้างบนขอบสระค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ ให้ผลผลิตดีอยู่นะคะ คืออยู่บนเนิน แต่ว่าตัวที่อยู่คันแทนาของเก๋มันจะชื้นอยู่ตรงขอบสระอีกอีกด้านหนึ่งนะคะ พี่น้องอยู่ทางนู้นนะคะ เก๋ไม่ได้พาไปนะคะ มันจะให้ผลผลิตน้อยค่ะ เปรียบเทียบดูแล้วนะคะ ทุกหญ้าที่เก๋ปลูกมาก็คือ ไอ้เจ้าตัวแพงโกล่านี้ให้ผลผลิต เยอะเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แต่ก็ต้องปลูกด้วยพื้นที่ที่ ระบายน้ำได้ค่ะ ถ้าขังเขาก็จะให้ผลผลิต น้อยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าตัวไหนระบายน้ำได้ดี ก็จะให้ผลผลิต เหมือนเดิมเหมือนกับฤดูแล้งค่ะ นี่พ่อบ้านโชว์แล้วพี่น้องดูค่ะ สวยงามนะคะ แพงโกล่า นี่ นะคะพี่น้อง ฤดูฝนนะคะ ให้ผลผลิตเยอะเหมือนเดิม อ่ามาดูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามมาก ยาวเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาดูโซนนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่ตัดค่ะ ดูนะคะนี่ยาวเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำขังนะคะนี่ น้ำขังตลอดค่ะ ดูค่ะ แต่กอเฟื้อยาวเลยนะคะนี่ นี่จ้ะ โอเคมากเลยพี่น้องนี่สวยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ให้ผลผลิตเยอะเลย สุดยอดมากค่ะ อืม โอ้โห สวยงามค่ะพี่น้อง อ้าว เสียงเบาลงแล้วนะคะ วันนี้ขออภัยนิดนึงนะคะ เป็นภาพสดๆนะคะ เก๋ไม่ได้ตัดต่อเสียงออกใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นภาพสดๆเลยที่เรากำลังตัดค่ะ นี่พี่น้องดูค่ะ ผลผลิตนะคะ เยอะมากค่ะ สวยงามค่ะ สำหรับวิธีการตัดของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดด้วยเครื่องตัดหญ้านะคะ วิธีการตัดของเราก็คือ อ่าตัดด้วยเครื่องตัดหญ้า แล้วก็ใช้ตะแกรงย่างเป็นตัวผลักนะคะ ใช้ตะแกรงย่างเป็นตัว ผลักหญ้าให้ล้มไปทางแนวเดียวกันค่ะ เรามาดู เรามาดูการตัดกันให้ชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ การตัดของเก๋ก็คือจะตัดให้ อ่าเหลือแต่โคนแบบนี้นะคะ เหลือแต่ อ่ากอรากโคนรากแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหลืออยู่ประมาณหนึ่งเซนค่ะ นี่นะคะ วิธีการตัดค่ะ หลังจากนั้นก็เก๋ก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ เอา อ่า ปุ๋ยคอกมาลงแล้วตามด้วยปุ๋ยยูเรียค่ะพี่น้อง นี่นะคะตอที่ปลูกที่เราตัด นี่ นะคะ ไหน อันนี้กำลังจะแตกกอขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ดูสิ นี่ โอเคค่ะพี่น้อง จะก็ แพงโกล่านะคะ จากที่ปลูกมาทั้งหมดเก้าชนิด รู้สึกประทับใจแพงโกล่ามากที่สุดค่ะ ให้ผลผลิตเยอะขึ้นทุกรอบตัดนะคะพี่น้อง เปรียบเทียบทุกยี่ห้อนะคะ ทุกประเภทที่เก๋เคย เคยปลูกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นนรกจักรพรรดินะคะ ให้ผลผลิตเยอะจริง แต่ตอสองตอสามไปมันก็จะเริ่มให้น้อยลง มันจะให้เยอะเฉพาะตอแรกค่ะ แต่แพงโกล่านี้ตอสองตอสามยิ่งหนายิ่งเยอะค่ะพี่น้อง แนะนำเลยนะคะ ให้พี่น้องปลูกเยอะๆค่ะ สุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ให้ผลผลิตเยอะ ดีจริงจึงอยากบอกต่อค่ะ โอเคนะคะ พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บหญ้าให้กับน้องวัวก่อนนะคะ พี่น้องคะปลูกเยอะๆเลยค่ะแพงโกล่าทนแล้งทนฝนให้ผลผลิตเยอะ จริงๆค่ะพี่น้อง การันตีได้ด้วยภาพ ที่อยู่เบื้องหน้าของทุกท่านค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ